สวัสดีครับพบกับ FIFA Mobile TH อีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับพี่จะพาน้องๆนะครับ ไปดูนะครับว่าเลเวล10เนี่ยเราจะไปที่ไหนกันนั่นเองครับผมตอนนี้เราเลเวล10กันเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับ มาแล้วเรากด claim reward เลยแล้วกันครับผม นี่ครับผม พอเลเวล10นะครับก็จะมีลีก unlock นั่นเองครับผมเดี๋ยวเราจะไปหาลีกกันนั่นเองฮะนี่เลยครับตรงนี้ครับตรงลีก unlock นี้นะครับผม เราก็จะ เข้าไปหา view quest ตรงนี้ฮะเขาบอกว่าถ้า join league นะครับ ก็จะได้เงิน 20,000 นั่นเองครับผมมาแล้วเดี๋ยวเราไป join league กันเลยครับผมตรงนี้ฮะโอเคครับตอนนี้นะครับเอ็มเปเป้มารอเราเรียบร้อยแล้วนั่นเองครับผมนี่ครับเขาบอกว่า join league ครับเดี๋ยวเราตามเอ็มเปเป้ไปเลยครับผม เขาบอกว่าเนี่ยสามารถที่จะเลือกลีกนั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะเข้าร่วมลีกนะครับแล้วก็เราสามารถที่จะ create league นะครับผมหรือว่าตั้งลีกได้เองก็ได้นั่นเองครับผมตรงนี้ฮะ create league ตรงนี้ครับผม แล้วก็พิมพ์ชื่อลีกนะครับผม สามารถที่จะเลือกที่จะเป็นลีกแบบว่า private ส่วนตัวไหมหรือว่าประมาณไหนนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเป็นความต้องการนะครับคะแนนแฟนบอลนะครับผมเท่าไหร่ขึ้นไปนั่นเองครับผมเราสามารถที่จะเลือกนะครับ เลเวลนะครับคนที่เข้าร่วมได้นั่นเองครับผมแล้วก็เรตติ้งตรงนี้นั่นเองครับผม แต่ในส่วนของพี่นะครับพี่มีลีกอยู่แล้วนะก็เลยจะต้องเข้ามาตรงนี้ครับ Advanced Search ตรงนี้ครับผม พี่อยู่ทีม Thailand Ultimate League นะครับผมก็เปลี่ยนชื่อนะครับผมในซีซั่นนี้นะครับเป็น TH Ultimate นั่นเองครับผม ชวิงอ่ะไม่เจอฮะ ยังไงดี ไทยออสตาไทยโอ้โหไทยเยอะแยะมากมายเลยฮะ ไทยนู่นนี่นั่นมากมายเลยครับผม คือไม่เจอว่ะ โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวพี่ก็เข้าลีกนะครับผมพิมพ์คำว่า th นะครับผม แล้วก็ Ultimate โอเค ตรงนี้อย่าลืมปิดด้วยนะครับไม่รู้อะไรเหมือนกัน หาไม่เจอสักทีฮะเราปิดตรงนี้ครับผมก็กดนะครับ โอเคเราก็จะได้ทีมเดิมของเราแล้วนั่นเองครับผมเดี๋ยวเรากด apply ตรงนี้นะเองครับผม ส่งไปแล้วนะครับผมหลังจากที่เรากดส่งไปแล้วนะครับผมก็รอเพื่อนร่วมลีกของเรานะครับกดรับอีกทีหนึ่งนั่นเองครับผม <laughs> อันนี้ต้องเตรียมกันด้วยนั่นเองนะครับอันนี้ต้องเตรียมกันด้วยนั่นเองครับผม ในส่วนของการรับสมัครเดี๋ยวจะแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับว่าขาดกี่ตำแหน่งนั่นเองครับผมเดี๋ยวขอดูสมาชิกปัจจุบันก่อนนะครับว่ายังเล่นอยู่นะปัจจุบันกี่คนนั่นเองครับผม โอเคครับตอนนี้นะครับ ก็ได้เข้าลีกแล้วนั่นเองครับผมตรงนี้เลยฮะเอ็มเปเป้มาอีกแล้วนะครับมาทุกที่เลยครับผมเขาบอกว่ายินดีต้อนรับกับลีกใหม่นั่นเองครับผม ตอนนี้ลีกพี่ก็รับสมาชิกอยู่นั่นเองนะครับผมใครสายเปย์ก็ยินดีต้อนรับนั่นเองครับผม อ้าวสามารถแชทได้ด้วยนะกับ ลีกอื่นๆนะครับผมอ๋อนี่เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนั่นเองฮะตัวนี้เขาบอกว่าสามารถที่จะดูเพื่อนร่วมทีมเราได้นั่นเองครับผมแล้วก็สามารถที่จะเตะเล่นกับเพื่อนก็ได้นะครับผมหรือแม้กระทั่ง ดูโปรไฟล์ของเพื่อนครับดูข้อมูลของเพื่อนเรานั่นเองนะครับผมตรงนี้นะครับก็จะเล่นโหมดทัวร์นาเมนต์นั่นเองครับผม ใครที่จะทำไอคอน ตอเลสนะครับผม ตรงนี้นะฮะสำคัญมากก็คือจะต้องลงลีกทัวร์นาเมนต์นะครับผมแล้วก็เล่นให้ชนะนะครับผม15 ครั้งนั่นเองครับผม มีตรงนี้ตรงแชทด้วยนะครับเดี๋ยวลองเข้าไปดูซิอ๋อโอเค ก็สมาชิกกำลังเข้ามาเรื่อยๆนั่นเองครับผมอันนี้เนี่ยจะเป็นพี่เนาะ เข้ามาเมื่อ25 นาทีที่แล้วนั่นเองครับผมเดี๋ยวเราไปรับตังค์ตรงนี้ฮะ พอเราเข้าร่วมแล้วนะครับเราก็ได้เงินมาอีก 20,000 ครับผม นี่ได้เงิน 20,000 นะฮะ ตรงนี้นะครับก็จะมีรางวัลลีกโลโก้นั่นเองครับผมแต่ว่าเราจะต้องลงทัวร์นาเมนต์นะครับผมแล้วก็ชนะให้ได้นะครับผมเราก็จะได้ league point ตรงนี้ครับ50 league point นะครับผมแล้วก็ได้รางวัลตรงนี้ครับ league point ตรงนี้ครับมีความสำคัญเหมือนกันนะเดี๋ยวเราไปดูตรงนี้ครับผมตรงนี้เข้ามาที่ store นะครับผมแล้วก็เข้าไป common ตรงนี้ครับ นี่จะมีคะแนนลีกครับตรงนี้ครับผมที่เราสามารถที่จะแลกได้นั่นเองครับผม120 คะแนน league point นะครับผมก็จะสามารถแลก skill boost หรือว่า ตัว rank ตรงนี้ก็ได้นั่นเองครับผมแต่ว่าการนักเตะครับใช้ 3,500 นั่นเองครับผม เยอะเหมือนกันนะเนาะอย่างว่าช่วงแรกๆนะครับผมอะไรก็หายากนะครับผมประมาณนี้ฮะ โอเคครับตอนนี้นะครับเราจับคู่กันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเดี๋ยวพี่จะลงทัวร์นาเมนต์นะครับเป็นทัวร์นาเมนต์แรกของซีซั่นนี้นั่นเองครับผม เจอกับ มาเวลัสนะครับ22นั่นเองครับผม โอเคเราจะเจอผู้เล่นฝั่งนี้นะครับผม เราก็เลือกทีมนะครับที่เราจะลงเตะนั่นเองนะครับผมขอเลือกคนนี้แล้วกันครับผมนี่ ลิตาลิดาเนี่ยครับผมก็กดตรงนี้ครับกด play ตรงนี้เลยครับผม นี่ครับ เราก็กด เล่นกับเขาเลย นี่ก็จะเป็นการเล่น VSA นะครับผมใครยิงได้เยอะที่สุดนะครับทัวร์นาเมนต์นั้นนะครับก็จะเป็นผู้ชนะไปนั่นเองครับผม อ่ะ โอ93 เท่ากันนะครับผมเลเวล10 เท่ากันนะฮะ คะแนนแฟนบอลแตกต่างกันมากเลยฮะ ชื่อถึงไหมเนี่ยโอ้โห อ่ะไปแล้วหนึ่งลูกครับผม อุ้ยโอ้โหพลาดเลยครับ <laughs> โอ้ VA ซีซั่นนี้รู้สึกว่า แต่นิดแต่หน่อยนะฮะนั่นนี่ฮะเละเทะไปหมดแล้วตอนนี้ เฮ้ยโอ้โหมั่วซั่วแล้วเรา VSA ระบบเปลี่ยนไปนะฮะ โอ้ยิงได้น้อยมากเลย จะแพ้ไหมเนี่ย <laughs> เฮ้ย เดี๋ยว เฮ้ย อ๋อ เวลา1 นาทีครึ่งนะฮะ เปลี่ยนเวลาไปด้วยนะนี่ เวลาเปลี่ยนนะครับ มันไม่เหมือน 45 นาที เหมือนกับซีซั่นที่แล้วแล้วนะครับผม โอ้โห เวลานี่แบบ นับเป็นวิเลยนะฮะ โอ้ตายตายตาย <laughs> ยิงน้อยแน่ๆเลยรอบนี้ โอ้โห โอ้โห โหดมากเลยฮะ เวลาก็ เหลือน้อยลงทุกทีทุกทีฮะ โอ้โห super save จังเลย นี่ครับผม โอ้โห ยิงได้แค่6ลูกเองฮะ หมดเวลาแล้วครับผม เกมแรกนี่ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เลยฮะ <laughs> โอ้โห อ่ะ ต่อเลยครับผม อ่ะ รอบนี้เดี๋ยวเราตั้งใจเล่นฮะ ชึบ นี่ตั้งใจแล้วใช่ไหมเนี่ย นึกว่า 45 นาทีเหมือนเดิมฮะ โอ้ ตายตายตาย1 นาทีครึ่งนะฮะ มีเวลาแค่นั้นเองครับผม ชึบ โอ้โห แบบเสียง่ายมากเลย นี่เล่นอะไรเนี่ย ชึบ โอ้ย โอ้ย กะว่าจะ สอนในเรื่องของการยิงประตูจากฟรีคิกนั่นเองครับผม เดี๋ยวถ้ามี ลูกฟรีคิกนะครับ เดี๋ยวจะสอนอีกทีหนึ่งนะ รอบนี้ขอสัก10ลูกแล้วกัน โอ้แต่10ลูกก็ยังน้อยอยู่นะฮะ ช่วยทีมไม่เยอะเลย นี่ครับ กดโค้งนี้ครับผม โค้งนี้ฮะ เดี๋ยวจะลงให้อีกรอบหนึ่งฮะ กดยกขึ้นนะครับ แล้วก็ หมุนๆหน่อยฮะ ให้มันแบบมี โค้งๆหน่อยประมาณนี้ครับผม ชึบ นะพอได้อยู่สัก10ลูกฮะ ถึงปะเนี่ย ถึงไหมเนี่ย โอ้โห ไม่ตรงเลยฮะ เอาถึง โอ้ไม่ถึงครับผม9ลูกเองครับ ยิงน้อยมากเลยอ่ะ โอ้ อ่ะรอบสุดท้ายครับผม เราจะยิงอย่างนี้ครับ3รอบนั่นเองครับผมพูดง่ายๆว่า36 turn นะครับคนละ3 turn นะ12คนนั่นเองครับผม อ่ะตรงนี้นะฮะ เกมสุดท้ายนั่นเองครับผม อ้าวหลุดเฉย โอเค1ลูกแล้ว เบลว่าไงเบล2ลูกครับผม ขอให้ได้10ลูกหน่อยนะรอบนี้นี่ครับ โค้งๆอย่างนี้เลยครับผมหมุนอย่างนี้ฮะ ไม่เข้า <laughs> โอ้โห ร้ายนักร้ายนัก ชึบแน่โค้งๆของเบลครับผม นี่ขนาดเล่น VSA เยอะนะฮะยังแบบ ยิงไม่ค่อยชินเลยฮะในซีซั่นนี้ครับผม เอาวันนี้ว่าไงโอ้โหวอลเล่นะครับผม เลน่ามองแล้วโอเค คาวานี่ครับผม เกือบไม่เข้าฮะ นะครับเกม3เริ่มดีขึ้นฮะเกมแรกนี่อะไรไม่รู้ <laughs> โอ้เละเทะมากเลยฮะเกมแรก ติดเฉย ติดอีกเอา เอาโอ้ย ชึบนี่ครับรอบหนึ่งฮึบนี่ครับผม ยกขึ้นนะครับ เหมือนกับว่ากวาดไปข้างบนนะครับผมแล้วก็ให้มันโค้งๆอะไรประมาณนี้ฮะ โอเคยังมีอีกรอบหนึ่งครับผม เลน่ายิงสิครับ จบไปด้วยแค่25ประตูเท่านั้นเองครับผม เป็นสถิติใหม่ครับผมยิงต่ำกว่า30นะฮะ <laughs> โอ้โห เราจะมีเวลาลงทัวร์นาเมนต์นะครับประมาณ1วันนะครับผมใน1วันสมาชิกของลีกนะครับก็จะต้องมาเล่นทุกคนนะฮะใครไม่เล่นก็เสียสิทธิ์นั่นเองครับผม ยังไม่รู้เลยครับว่าของรางวัลคืออะไรนั่นเองครับผมโอเคเดี๋ยวเจอกัน EP หน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ กดโค้งอย่างนี้ครับผม